แซงไปห้ามหยุดครับแซงไปห้ามหยุด แซงไปห้ามหยุด
โอ้ด้วนจริงเลย เอาไปจอดข้างหน้าป่ะ
สวัสดีครับพบกับช่อง DxShutter นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดู พลายเบี่ยงเล็กนะครับ ช้างป่าบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ วิดีโอนี้เราถ่ายไว้นานแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีช้างตัวอื่นออกมา จึงขอขุดคลิปเก่าๆมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ ดูไปแก้เหงาก่อนนะครับ ให้สังเกตที่งานะครับ งาที่ไม่เท่ากันหรืองาเบี่ยงนะครับ จึงเรียกว่างาเบี่ยง หรือเรียกว่าพลายเบี่ยงนะครับ มีเบี่ยงเล็กเบี่ยงใหญ่นะครับ ตัวนี้คือเบี่ยงเล็ก หางด้วนนะครับตอนนี้คุณหมอกำลังรักษา เราได้ข่าวว่าน่าจะเกิดจากการชนกัน กับช้างตัวอื่นนะครับ ส่วนคู่กรณีเรา ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะครับ เพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ ท่านผู้ชมที่ดูช่อง ช้างป่าเขาใหญ่คงจะพอเดาได้ว่าเป็นตัวไหนนะครับ เราเองก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะช้างตัวนั้นค่อนข้างจะ ดุดันเอาการทีเดียวนะครับ เรามีภาพที่ถ่ายด้านหลังที่เห็นหางด้วนชัดๆอยู่นะครับ เราเห็นว่าไม่ได้งาม มากๆจึงไม่ได้ มาให้ท่านผู้ชมดูแบบชัดๆนะครับ แต่เราจะให้ดูแบบ ไกลๆนะครับ ดูภาพนี้กันนะครับ นี่คือภาพนี้ที่เห็นไกลๆนะครับจะเห็นว่าหางด้วน และการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ต้องถือว่า หนักหนามากๆนะครับสำหรับวันนี้ เพราะพี่ใหญ่ของเราเดิน 4-5 กิโลทีเดียว ในวันที่จราจรค่อนข้างจะหนาแน่น ก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็ถือว่า เหนื่อยมากๆนะครับวันนั้น และมีอุบัติเหตุทางจราจรด้วย ได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ